เป็นงานอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำอีกแล้วอ่ะตัวนี้นะคะเป็นงานรุ่น N1 นะคะ งานรุ่น N1 งานหาปลาของเรานะคะ งานหาปลาของเรานะคะ ราคาเบามากสำหรับเด็กๆ หรือนักหัดตกใหม่ๆนะคะ ตุ่มแนะนำเป็นตัวนี้งานรุ่น N1 นะคะ 799 บาทเท่านั้นใครอยากได้นะคะ จัดได้เลยเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าได้อะไรไปบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ท้ายปรับระดับได้แบบนี้นะคะ ท้ายปรับระดับได้ ตัวนี้นะคะมี safe ให้เรียบร้อยนะคะ มี safe กันลั่นให้แล้วนะคะ มีท่อพัน PE ให้ 1 อันนะคะนี่ท่อพัน PE แบบนี้นะคะ แล้วก็มียางมีลูกดอกให้ 2 ลูกนะคะ เป็นงานรุ่น N1 นะทุกคนฟังไม่ผิดงานรุ่น N1 จ้ะทุกคนจ๋าใครอยากได้นะคะ สามารถจัดได้เลย เป็นงานหาปลาโดยเฉพาะนะคะ เป็นงานหาปลาโดยเฉพาะทุกคนใครอยากได้จัดได้เลยนะคะ งานหาปลาส่งฟรีอุปกรณ์ครบชุดนะคะ มี safety ให้กันลั่นให้นะคะสำหรับเด็กๆนะคะ พ่อแม่อยากซื้อให้เด็กๆนะคะ หรือว่าตัว เอาไปใช้งานเองนะคะ จัดตัวนี้ได้เลย 799 ส่งฟรีอุปกรณ์ครบชุดนะคะ เพราะว่าคุ้มมากนะคะเนี่ยรุ่น N1 จ้า